ขึ้นค่ะค่ะ
ค่ะ
ขึ้นแต่ว่าไม่ผ่านค่ะ ขึ้นไปประมาณ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ
ค่ะ
แรงเทขายยังมีอยู่นะคะ แล้วก็มีการย่อลงมาสัปดาห์นี้อย่างตอนนี้เองอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ กว่าๆค่ะ
เหมือนถอยลงเหมือนกันเนาะ
ใช่ก็คือเหมือนอย่างที่เราคุยกันมาหลายสัปดาห์
อ่า
คือ
ค่ะ
ระยะสั้นยังดีดตัวขึ้น แต่ว่าพอมาดูภาพ
ค่ะ ภาพกว้าง
กราฟที่เป็นภาพภาพกว้างขึ้นมานะคะ
ค่ะอืม
ก็จะเห็นได้ว่ายังอยู่ในเทรนด์ขาลงอยู่ดีค่ะ
อืม ค่ะ มีปัจจัยวันนี้ที่เราเตรียมมาก็ยังเกี่ยวข้องกับค่าเงินครั้งก่อนที่เราเคยดูก็มีเรื่องเรื่องดอกเบี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะ วันนี้เรื่องค่าเงินมันสัมพันธ์กับเรื่องราคาทองยังไงบ้างคะ
ค่ะอย่างตอนนี้เองนะคะ ก็คือว่าอย่างวันนี้ที่นำกราฟมานะคะ ก็จะเป็นกราฟตัวเรื่องของค่าเงินบาทเอง
ค่ะ
ก็จะเทียบให้ดูว่าจากอดีตเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่าเงินบาทของเราเมื่อก่อนจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทที่เป็นตัว fix ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
พอมาเกิดช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเองก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมา
ค่ะ
จากประมาณ ยี่สิบห้า บาทขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทได้นะ
ค่ะ
อืม
คะแล้วก็หลังจากนั้นเองก็ค่อยๆค่อยๆแข็งค่าขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างตัวกราฟที่เป็นกราฟสีน้ำเงินนะคะกราฟค่าเงินบาทเองก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงวิกฤตในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะส่งผลกับตัวกระทบของค่าเงินบาทด้วยเช่นกันนะคะก็คือ
ค่ะเดี๋ยวขอกราฟ
ค่ะ
กราฟแรกเป็นกราฟค่าเงินบาทนะคะ เป็นกราฟแบบสีน้ำเงินเลย
ใช่ค่ะ
อ่ากราฟนี้นะคะ
ค่ะอย่างที่กราฟนี้ก็จะเห็นว่าพอช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งค่ะ ราคาก็มีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเองก็มีการแข็งค่าขึ้นมา
ค่ะ
แต่ว่าพอมาดูอีกรอบนึงเนี่ยก็มีการแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งตอนที่เกิดปัญหา
อืม
Hamburger Crisis ตอนนั้น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็เงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมาอีก แล้วก็มีการดีดตัวแต่สังเกตว่าทุกครั้งที่ออก
อืม
คิว อี จะเห็นได้ว่าเงินบาทก็จะยิ่งแข็งค่าแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็คือก็เป็นในเรื่องของความอ่อนค่าของค่าเงิน ยู เอส ด้วย แล้วก็อาจจะมีเงินทุนที่ไหลเข้ามาลงในตัวตลาดทองคำด้วยเหมือนกันนะคะ เลยทำให้ตอนนี้เองเนี่ยค่ะที่เราเห็นว่าเงินบาทแข็งค่ามากเนี่ยก็อันนี้ก็คือเป็นภาพใหญ่ที่ทำให้เห็น
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนอีกกราฟหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการเทียบตัวราคาทองคำกับตัวค่าเงินบาทนะคะ
ค่ะ อ่า
แต่อันนี้ก็ทำเทียบมาให้ดูค่ะ ก็คือว่าเส้นสีแดงเนี่ยค่ะก็จะเป็นราคาทองในบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ส่วนเส้นสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นราคาทองโลก อย่างถ้าเราดูในช่วงประมาณกลางๆนะคะ
อ๋อ
ตั้งแต่ช่วงประมาณสักกลางภาพก็คือตั้งแต่ช่วงประมาณปี
ค่ะ
สองพันแปด
อืม
ขึ้นมาจนถึงประมาณปีสัก สองพันสิบสอง ปลายๆอะค่ะ
ค่ะ
เส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินแทบจะทับกันเลย
ใช่
ค่ะ
ค่ะแต่ว่า
กลืนจะกลืนกันแล้วอ่าแปลว่า
ใช่ค่ะ แปลว่าช่วงนั้นเองเนี่ยค่าเงินบาทเออราคาทองบ้านเรา ก็คือตามราคาทองโลกค่อนข้างชัดเจนค่ะ
กับ อื
ก็คือขยับไปในทางเดียวกันเลย
ม
แต่ว่า
ค่ะ
พอเรามาดูในช่วงตั้งแต่ช่วงที่เขาวงกลมไว้ค่ะ
ค่ะ
ช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะเห็นแล้วว่ามันมีความต่างค่อนข้างเยอะระหว่างเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงิน
อ๋อ
เส้นสีแดงก็คือราคาทองในบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
สีน้ำเงินคือราคาทองโลก ก็จะเห็นได้ว่าความต่างตรงนี้ที่เกิดขึ้นก็คือมาจากสัดส่วนของค่าเงินบาท
อ่า
ดังนั้นเองช่วงนี้ถ้านักลงทุนจะเข้ามาลงทุน
อ๋อ ค่ะ
อาจจะต้องมาดูปัจจัยอย่างที่บอกค่ะก็คือครึ่งครึ่งเลยครึ่งหนึ่งเนี่ยต้องดูว่าเงินบาทเราไปทางไหน
อืม อืม
อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเรามาดูราคาทองต่างประเทศเอาว่า
ค่ะ อืมค่ะ
ว่าจะส่งผลยังไง เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยค่ะทองต่างประเทศเองจะส่งผลกับราคาทองในประเทศอาจจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ได้แต่ตอนนี้นะคะก็ประมาณครึ่งๆได้เพราะว่า
อ่า ก็เจอค่าเงินอ่าค่ะแต่พอเทรนด์ที่มันเป็นแนวโน้มแข็งค่าเนี่ยก็จะทำให้ราคาทองในบ้านเราถูกลง
ค่าเงินบาทผันผวนมากค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่อย่างช่วงนี้เองก็อ่อนค่าด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ไหมคะ อ่า
ค่ะ
เพราะว่าอย่างช่วงที่ผ่านมาประมาณปลายเดือนที่แล้วอยู่
ค่ะ
ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ
อ่า
ตอนนี้นี่คือห่างมาแค่ประมาณสักสองอาทิตย์ตอนนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ด
ยี่สิบเก้ากว่า
อืม
สิบได้ก็
ค่ะ
ค่ะ
คือขึ้นมาประมาณหนึ่งบาทได้เลยภายในระยะ
ค่ะ
อืม
เวลาแค่ไม่กี่อาทิตย์ถือว่าเร็วมากค่ะ
อืม
ค่ะอย่างนี้เรื่องของความผันผวนของค่าเงินบาทก็จะส่ง
อืม
ค่ะ
ผลต่อความผันผวนของราคาทองคำด้วย
ใช่ค่ะก็คือทุกๆสิบสตางค์ที่เปลี่ยนไปของค่าเงินบาทนะคะจะทำให้ราคาทองในประเทศ
ค่ะ
อืม
บวกลบอยู่ที่แปดสิบบาทต่อบาททองคำได้อย่าง
อืม
อืม
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าวันนี้ราคาทองอยู่ที่ สองหมื่น บาทถ้วน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอวันรุ่งขึ้นนะคะค่าเงินบาทอ่อนค่าลงไปสิบสตางค์ราคาทองก็จะขึ้นไปอยู่ที่ สองหมื่นแปดสิบ บาท
อืม
ค่ะ
อืมค่ะก็ให้เทียบดูง่ายๆแบบ
ค่ะ
ค่ะ
นี้นะคะแต่ทีนี้กลยุทธ์นะเมื่อเราต้องดูราคาทองข้างนอกด้วยแถมมาต้องดูค่าเงินอีกและแถมไม่รู้มาตรการจะเป็นยังไงอีกเจอแบบนี้คุณมนแนะนำกลยุทธ์ยังไงคะ
ค่ะ ค่าเงินด้วยค่ะ ค่ะ คืออย่างช่วงนี้เองยังแนะนำนักลงทุนเป็นการลงทุนสั้นระยะสั้นนะคะก็คือเหมือนกันกับกลยุทธ์ของตัวทองคำเพราะว่าทองคำในภาพใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่แต่ในระยะสั้นๆเองก็ก็ยังมีกรอบในการลงทุนได้
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็พอเรามาดูปัจจัยค่าเงินบาทเราก็ยังไม่แนะนำให้เป็นลักษณะของการถือยาวเพราะว่าค่าเงินบาทก็แกว่งค่ามากแล้วถ้านักลงทุนเข้าไปซื้อแล้วค่าเงินบาทยังอ่อนค่าอยู่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ยิ่งเอ่อถ้าซื้ออย่างนั้นก็จะกำไรแต่ถ้าไปขายอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่กำไรก็คือช่วงนี้เองเราก็ยังแนะนำว่าถ้าค่าเงินบาทยังไม่ค่อยเสถียรยังยังมีการปรับตัวค่อนข้างมากวันละสิบจนถึงยี่สิบสตางค์ได้แนะนำลงทุนระยะสั้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ค่ะ
อย่างอันนี้พอเรามาดูกรอบระยะสั้นนะคะจะเห็นได้ว่าจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะ
นะคะกรอบเป็นยังไงคะค่ะ
ราคาทองคำเองมีการดีดตัวขึ้นไปนะคะแต่ยังไม่ผ่านแนวประมาณ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญได้นะคะตอนนี้เองก็คือเป็นการย่อตัวของราคาทองคำลงมานะคะ
ค่ะ
ซึ่งจุดที่ย่อตัวเนี่ยค่ะก็คือเมื่อวานนี้ที่แนวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ยังไม่ผ่านนะคะ
อ่า
ดังนั้นเองก็เรามองว่าการย่อยังมีอยู่โดยที่แนวรับนะคะตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าหลุดที่แนวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยแนวต่อไปเรามองบริเวณประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
เหรียญค่ะ
ซึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเนี่ยเข้าไปรับได้ไหมคะ
แนะนำว่า
หรือรอก่อน
ถ้าหลุดแต่ถ้าหลุดลงมาเนี่ยค่ะก็ก็แนะนำให้ให้ชะลอดูนิดนึงค่ะคืออย่างกรอบแนวรับแนวต้านที่เราให้ไว้
อ่า อืม ค่ะ
อยากจะให้บวกลบสักประมาณห้าเหรียญค่ะ
อืมค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าอย่างสมมติว่าพอเป็นกลยุทธ์ของการลงทุนระยะกลาง
ระยะกลางเถิบ
กลาง
นะคะ
มาหน่อย
ก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นได้ว่าระยะกลางเนี่ยค่ะภาพตอนนี้คือแนวรับใหญ่นะตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็จะวิ่งระหว่าง
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึงหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ
ค่ะ
จนกว่าจะทะลุด้านใดด้านหนึ่งแต่ตอนนี้เราดูว่าโอกาสที่จะทะลุลงมาต่ำ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย มีค่อนข้างมากนะคะเพราะว่า
อืม
ถึงแม้ว่าแรงซื้อจะมีอย่างแรงซื้อของในอินเดียเองที่เพิ่มขึ้นจีนหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าไทยเองที่เพิ่มขึ้นแต่ยังไม่มากนะคะเพราะว่าอย่างตอนนี้พอเราไปดู ตลาดในการซื้อขายทองคำค่าพรีเมียม
ค่ะ
หรือค่าค่า ค่าในการซื้อทองคำ
อ่า
รา คาสูงขึ้นค่อนข้างมาก เมื่อก่อนอยู่ประมาณเหรียญหนึ่งตอนนี้ขึ้นมาประมาณสี่เหรียญกว่าแล้ว
ค่ะ
ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ก็คือจะเห็นได้ว่า demand เยอะและผลิตไม่ทัน
อืม
แต่ว่าขนาด demand เยอะขนาดนี้ราคาทองในการในการขายเพิ่มขึ้นทองโลก
อืม
ก็ยังอยู่แค่ประมาณ พันสี่ร้อย ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเรายังแนะนำนักลงทุนระมัดระวังและกลางปีอย่างเงี้ยค่ะ ปกติก็จะเป็นช่วงการย่อตัวลงของราคาทองคำด้วยค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นดูแล้วจริงๆเนี่ยกรอบก็ยังเป็นกรอบเดิมนะคุณมนต์ก็
ค่ะ
ใช่กรอบเดิม
คือพันสี่ร้อย พันห้าร้อย
ใช่ค่ะแต่ว่าแนะนำแนะนำว่าระวังค่ะ
ร้อยเหรียญเนี่ยคือวิ่งอยู่แถวเนี้ย
เพราะว่าถ้าหลุด
อืม
พันสี่ร้อย รอบนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะได้ลงไปประมาณ พันสามร้อยห้าสิบแต่ก่อน
โอ้
โอ้
พันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยคือ พันสามร้อยแปดสิบ ก่อนนะ
ค่ะ
อืม
คะแต่ว่าก็ยังแนะนำให้ระวังนะคะ อย่างตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน
ผู้ขอรับสวัสดิการ
ซึ่ง
อืม
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยดีที่สุดในรอบ ห้า ปีก็อาจจะต้องมาดูว่าถ้ารอบนี้ดีอีกทองก็ได้ร่วงลงอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าแล้วก็ดู คิว อี ด้วยขู่กันบ่อยเหลือเกินเดี๋ยวจะหยุดเดี๋ยวจะหยุดเนี่ยนะคะ
คิว อีด้วย ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็เรื่องของเพดานหนี้สาธารณะด้วย ก็คือตอนนี้ค่ะก็คือถ้าข่าวใหญ่ๆก็
อ่า
คิว อี กับเพดานหนี้ แต่ว่าถ้าเป็นข่าวย่อยๆก็เป็นตัวเลขตลาดแรงงาน
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วมีปัจจัยบวกบ้างไหมคะที่จะส่งผลให้ราคาทองคำนั้นดีขึ้น
ค่ะปัจจัยพวกนี้ถือว่าเป็นปัจจัยบวกด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าแล้วแต่ว่าข่าวที่ออกมาเป็นด้านไหน
ค่ะ
อย่างสมมติว่าถ้าวันพฤหัสนี้ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานออกมาไม่ดี
อืม ค่ะ
อืม
ทองก็ขึ้นค่ะก็
ค่ะ
อืม
คือเป็นปัจจัยที่ส่งทั้งผลบวกและผลลบค่ะ
ค่ะ อ่านะคะก็จริงๆติดตามกับคุณมนต์ได้เป็นประจำทุกๆวันพุธอยู่แล้วนะคะก็จะได้มาสรุปภาพรวมแล้วก็กลยุทธ์แนะนำสำหรับนักลงทุนในทองคำด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณมนต์นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวชั่วโมงหน้าคุณชลิลาทิพย์อยู่ต่อนะคะช่วงนี้ดิฉันอังคนางและคุณมนต์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ